อุ้ม กินข้าวปลาแซ่บบ่ มากินข้าวพี่น้อง มีแกงเส้นแซ่บอยู่บ่ บ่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 ยกขึ้นเอาลงเอาลงเอาลงปิดติ๊บเขาไว้แล้ว ปิดไว้ปิดไว้ ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน โอเคเออเก่งเถอะว่า ฮะ ปิดได้อยู่บ่ ปิดเป็นบ่อ่ะปิดลง ปิดลงปิดดีๆ เออ ปิดไว้
เด็กหน่อยไม่มีเงินจ่ายดิ
มึงเออ
เอามาจากของคือไม่มีเงินจ่าย
มันมันว่าสั่งมาเนี่ยมันกับแล่นไปขอกันไม่ไงมัน แม่นบ่ให้ <laughs> มาพี่มา ร้านนี้เตี้ย
น้องบักกันบ่
เออ แกงปลาพี่น้องกับแกงเส้น ส่วนหุ่นหอนแกงปลาใส่ไข่มดแดงนะจ๊ะแกงเมื่อเช้าเหลือนิดนึงคุณนากำลังสิตำ
เอามา
เอ้ยตำหือ
มันบ่
โยกโยกโยก กำลังสิปิดร้านพี่น้องกำลังเคลียร์ มาพี่มามาพี่มาลูกมา ไปยังนั่นมาเดี๋ยวรอกินเข่าวนะจ๊ะ อุ้ยเฮีย มา แจกอุปกรณ์ เดี๋ยวเดี๋ยว วาซาบิก่อน บีบใส่ใส่ปะใส่ดีเนาะ นี่
ร้านเก่าบ่ไปกินกินบ่
ว่าฮะ ร้านเก่าร้านเดียวเปิดอยู่ร้านเดียวไปเรื่องเก่ากับว่าเปิด
เอาบ่เปิด
ก็เลยเดี๋ยวไปเรื่องใหม่พุ่น
อ่ะมันมันคือจังมันมาขายอยู่หม้องเก่านะ
ว่าเปิดด้วยล่ะ
อยู่ข้าง ซี เจ นะ
เออนั่นแหละบ่เปิดสงสัยมื้อนี้วันอาทิตย์ กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จวดเลยค่ะ
เอาเลย
เอาเลย เขาแซลมอนก่อน กินซูชิมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อุ้ยเยอะไปไหม อุ้ย เดี๋ยว เอาออกก่อนหน่อยนึง กินซูชิพี่น้องมื้อนี้ เอาว่าใส่วาซาบิป่ะ
ใส่ บ่แม่นเขาเทใส่น้ำจิ้มนำกันบ่
อืม
ซูชิเอ้ยวาซาบิอยู่หม้องก็ยังแม่นบ่ไอ้
นี่เดี๋ยวเอามาละ
มาแล้วบ่
อืม
เออ
อืมอันนี้บ่ค่อยหินปานใด
อันนี้ของแท้
อืมอืม บ่ค่อยขึ้นนะ กลมกลมลงใส่กล่องนะ คำละสิบบาทพี่น้อง สองสี่หกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเอาแถมอยู่อันหนึ่ง เอาตัวไหนต่อ <laughs> อหย่างคือหา
ครับ
เอาไหม ตอนที่แล้วบ้านได้กินไข่หวาน อันนี้เป็นไข่หวาน ส่วนนะ นี่ เป็นไข่หวาน อืม ขึ้นปะอืม มันต้องเอาตัวนี้ วาซาบิ
มันซื่อๆเนาะ
แม่ม ตัวนั้นมันเป็นวาซาบิแบบ นี่ คนละสีเลยได้ไหม อันนี้แบบเป็นวาซาบิแบบญี่ปุ่นเขาส่วนมากเขากินกันแบบนี้มั้งแบบบ่ฉุนคัก
บ่
นั่น
ไหนโอ้ไหนเบคอน
อันนี้เบคอนอันนี้ปลาอันนี้ไม่รู้อะไรอ่ะขอเอาตัวนี้ก็ได้ อุ้ย มันสีเฮีย โอ้โอ้โอ้ไม่ก็ อืม
อืมค่ะ
อันนี้เป็นอ่าหมูสามชั้นมั้ง เบคอนคือกันเหรอ เดี๋ยว ตามวาซาบิ
มันโดดว่าว่าสนุก
เจ้าต้องแตะสีนี่
แค่อันนี้แล้ว
มา ขึ้นอยู่ด้วยล่ะ อืม ไปสื่อออกไปสื่ออยู่ในตัวอำเภอพี่น้องมัน อันนี้เป็นซาบะมั้งเนี่ย ตัวแบบเป็นซ่องอ่ะ ขึ้นดีอยู่ จิ้มน้อยนึง เต็ม อร่อย แต่ข้ามอาหารมันก็จะมีแต่แบบ ทั่วไป อันนี้คำละสิบบาท ก็ใหญ่อยู่นะพี่น้อง ขอเอาแซลมอนมาสี่คำเลย ซื้อมาสิบคำก็แถมหนึ่งคำ <coughs> แซลมอน ตรวจไปเลย กินถือบ่ถือก็จะว่ากันด้วยพี่น้อง ขึ้นอยู่ ในการนี้อันนี้แซอันนี้แซลมอนเบิร์นมั้งเนี่ย นี่สิซื้อมาเอะ ตำกินกับเอะ ตำแซลมอนนะพี่น้อง มัน นัว นัวของซอส นัวมายองเนส เค็มๆหวานๆของซอส หึน หึนวาซาบิ บะ ไอการ มีแซลมอน มันกันหนาๆบอ กันหนาอยู่ด้วยล่ะ คำนี้ก่อน แซลมอน ลองเอาแบบ กินแบบญี่ปุ่นโอมากาเสะ ไปน่ากิน อืม ข้าวนิ่ม แซลมอน ไม่ได้หนามาก แต่ตอนนี้มันจะไม่มีความนัวของครีมของซอส อันนี้น่าจะเป็นกุ้งนะเห็นแต่หางมัน นิดนึง แตะ อืม อืม กุ้งกรุบกรุบ อร่อย ซูซี่เยอะเหมือนเดิม อืม ถึกใจพี่น้องโดนๆกินเถอะ ซูชิ แซ่บ ขับรถไป ที่ในตัวอำเภอ โซนซ้ายไม่เปิด ข้ามไปโซนขวา ค่อยมีนะฮะ แซ่บเสยมักถึกใจไปพอกันคลิปหน้าจ้ะคลิปนี้กะเบาๆตักช้าง เฮาดีดี น้อยๆขอให้รักนานๆนะจ๊ะกะ love you love you อย่าลืมกด subscribe เป็นพยาบาลที่เขาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า บุยบุย อร่อย